สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรม brain gym กระตุ้นสมองวันนี้ มาพบกับคุณครูหมี
และคุณครูแนน ในกิจกรรม เปิดแก้ว ปิดแก้ว อะไรกัน
อะไรกันเอ่ยเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วทำตามคุณครูได้เลยค่ะ
กำมือเป็นแก้ว แบมือเป็นจานรองแก้ว ทำอย่างนี้เปิดแก้ว ทำอย่างนี้ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว
ค่ะเด็กๆ คะ เด็กๆทำท่า brain gym เปิดแก้ว ปิดแก้ว ได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าทำได้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาฝึก brain gym แบบสลับมือนะคะ โดยเริ่มจากมือด้านซ้ายนะคะ พร้อมแล้วลองทำตามคุณครูค่ะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้ว เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมเพลงช้างช้างช้างกันเลยค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย